สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Blue Archive นะครับ ในคลิปนี้จะพาไปลงแกนเลดบอสเกกอเรียสนะครับ อันนี้เป็นเกราะแดงก่อนนะครับ แล้วก็นั่นแหละมาลุยกันเลยนะ บอกก่อนเลยว่า <coughs> มัน RNG ค่อนข้างจะหนัก พอสมควรนะครับ ผมต้องยืมตัวมิเนะ5ดาวของเพื่อนมานะ ขอ skill เริ่มต้น มัน RNG หนักมาก เพราะงั้นผมจะตัดไปที่ run ที่ผมผ่านเลย ผมคิดว่าน่าจะต้องลงหลายรอบมากๆ ที่ RNG คือเราต้อง ภาวนานะครับ ให้ฮีนะของเราเนี่ยคริให้ได้เยอะๆ ให้ได้มากที่สุด ที่ดีสุดมันควรจะฆ่าบอสได้ตอนช่วงประมาณเฟสที่ 3 ในตอนเริ่มต้น เริ่มแรกๆ ก่อนที่ตัวละครเราจะตายกันหมดนะครับ ควรจะเก็บให้ได้ทันนะตอนช่วงนั้นนะไม่อย่างนั้นก็ต้องรีนะครับ เดี๋ยว ไปเจอกันที่ร้านที่ผมผ่านเลย
次はどちらでしょうか。
ให้ auto ให้ลุงโฮออก skill แล้วก็ปิดนะ รอคอร์สประมาณ 6.5 เพื่อที่จะโดดนะครับ ประมาณ แล้วก็ตามด้วย ปาระเบิดของโอวารุ ที่คอร์สเกือบ10ครับ ให้ buff ทีนะ buff เลยแล้วก็หินะยิง
マノントロッポ。自由に鮮やかに。これで終わり。
จากนั้น เอามิเนโดด ก็ โอลุงโฮใช้ skill นะครับพอคอร์สประมาณ เกือบ10เหมือนเดิม ปั๊บครับ ปั๊บปั๊บ
心を込めて演奏する。マノントロッポ。フィナーレを。
จากนั้นมิเนโดดเข้าหาลุงโฮนะ หมุนออร์แกนซะแล้วก็คอร์สเกือบ10เดิม ปั๊บปั๊บ ยิงนะครับ
込めて演奏する。でもやりすぎないように。これで終わり。
ทีนี้มิเนะเดี๋ยวรอ พอลุงโฮบ้าไปก่อนก็ มิเนะโดด ครับ
誇りと信念を胸に刻み。
จากนั้นรอคอร์สเดิม
ありがとう。
弱点は把握済みです。
ここを少し補強しておきましょう。演奏する。でも、やりすぎないように。フィナーレを。
心を込めて。
โอ้ยจบสักที เอ้ย ผมรีมา10กว่ารอบ
大したことじゃない。
คิดว่า 10กว่ารอบถึงอะ รีมาเยอะมาก เหนื่อยมาก มันต้อง ให้ฮีนะคลีให้มากพอแล้วตัวละครไม่ตายเร็วจนเกินไปอย่างเนี้ยรันสุดท้ายนี่แหละ ที่มันผ่านปุ๊บ มันต้องแบบแทบจะ perfect ทุกอย่าง เหนื่อยมากนะครับ ก็เก็บไว้ในช่องแล้วกัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคน